ສະບາຍດີ ຂ້າພະເຈົ້າມີຂ່າວດີມາບອກ. ສະຫະລັດອາເມລິກາໄດ້ບໍລິຈາກວັກຊີນປ້ອງກັນໂຄວິດ-19 Johnson & Johnson ຈຳນວນຫຼາຍກວ່າ 1 ລ້ານໂດສ ໂດຍຜ່ານໂຄງການ Covax ซึ่งจะถูกจัดส่งมาฮอด สปป.ลาวภายในเดือนนี้ วัคซีน Johnson & Johnson นี้ได้สักเพียงเข็มเดียวเท่านั้น เพราะฉะนั้น วัคซีนจำนวน 1 ล้านโดสนี้มันหมายถึงประชาชนใน สปป.ลาวอีก 1 ล้านคน จะได้รับวัคซีนป้องกันอย่างครบถ้วน การมอบวัคซีนเทื่อนี้จะช่วยให้ สปป.ลาว ยับเข้าใกล้เป้าหมายการสักวัคซีนป้องกันพยาธิโควิด เพื่อปกป้องสุขภาพของประชาชนให้ปลอดภัย และพวกข้าพเจ้าแม่นภาคภูมิใจที่ได้ให้การสนับสนุนเป้าหมายด้านเวียกงานสุขภาพแก่รัฐบาลลาว ภายใต้ขอบการเป็นผู้ร่วมมือแบบกวมรวมของสหรัฐอเมริกาและ สปป.ลาว รักษาสุขภาพกันเด้อทุกๆท่าน ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้อย่าให้มีเน้อ。